ประสบการณ์ในอดีตหรือเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำหรือบาดแผลทางใจในวัยเด็ก มันถูกเก็บอยู่ในความคิดอยู่ในความทรงจำแต่พอเราโตขึ้นมาแล้วเราคิดว่ามันเลือนหายไปแล้ว ซึ่งเราไม่ได้คิดถึงมันด้วยซ้ำแต่คุณเชื่อหรือไม่คะว่าความทรงจำเหตุการณ์ ความเชื่อเหล่านั้นมันยังถูกเก็บไว้อยู่ในความคิดของเรา อยู่ในระดับจิตใต้สำนึก แต่มันจะแสดงผลออกมาเมื่อเราเจอสิ่งกระตุ้น สิ่งเร้า หรืออะไรก็ตามที่มันจะทำให้สิ่งนั้นนะขยะนั้นมันถูกขึ้นมา แล้วมันก็จะขัดขวางศักยภาพของเรา ครอบครัวมีบทบาทสำคัญนะคะในการที่จะปลูกฝังทัศนคติที่ดีคำพูดที่ดีคำอบรมสั่งสอนที่ดี แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาก็คือการเป็นต้นแบบ อยากให้เขาเป็นแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นให้เขาเห็น ไม่อยากให้เขาเป็นแบบไหนเราก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านั้น เพราะเด็กจะจดจำพฤติกรรมได้มากกว่าคำสั่งสอนคำอบรมด้วยคำพูด จากประสบการณ์ของการบำบัดนะคะ เคสที่เข้ามาแต่ละเคสที่เข้ามารับการบำบัดเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากประสบการณ์ในอดีตทั้งสิ้นเลยจากครอบครัวเนาะไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า จากการถูกเปรียบเทียบ ความสัมพันธ์ ความรักที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก นั่นนะคะคือประสบการณ์ที่เขาได้รับมาจากครอบครัว เพราะฉะนั้นเราเลยอยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองหรือคุณครูนะคะ ร่วมกันปลูกฝังสร้างความเชื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเขาเพื่อที่จะให้เขาได้เติบโตไปสู่อนาคตได้อย่างมีคุณภาพ แล้วคุณล่ะคะ มีเรื่องราวมีปัญหาอะไรที่ยังไม่สามารถ move on จากเรื่องราวเหล่านั้นได้แต่ลองเช็คดูก่อนนะคะ ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้กระทบ หรือไม่ได้ส่งผลกับการดำเนินชีวิตหรือการทำงานของเรา ก็ถือว่านั่นยังไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้ามันส่งผลกระทบเมื่อไหร่ มันขัดขวางศักยภาพของเราเมื่อไหร่ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอาออกค่ะ ถ้าคุณไม่สามารถ move on จากปัญหานั้นหรือสิ่งเหล่านั้นได้ ศาสตร์ Hypnotherapy หรือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกสามารถช่วยคุณได้ค่ะ สามารถติดต่อทักเข้ามานัดคิวได้เลยนะคะ แล้วก็ให้มั่นใจได้ว่าเรามีกระบวนการ มีตำรา มีแบบแผน มีการเรียนรู้อย่างดีจนเกิดความชำนาญ สามารถช่วยคุณได้ค่ะ